สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ปิ้งปูนะครับ ชื่อมันคือชื่อว่าปิ้งปูนะครับ ใช้สำหรับปิ้งย่างอาหารทะเล หมูผักไก่ได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก ปิ้งขนมปังนะครับ ของเราจะมีทั้งหมดสามขนาดนะครับ ก็คือจะมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ ทั้งสามขนาดนี้ ทำมาจาก เหล็กชุบนะครับ สามารถเกิดสนิมได้นะครับ การใช้งาน ถ้าหลังจากการใช้งานแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้ชโลมน้ำมัน ทิ้งเอาไว้หรือว่า เช็ดให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะเอาไปเก็บ และก็ไม่ควรเก็บในที่อับนะครับ อาจทำให้เกิดสนิมขึ้นง่ายนะครับ และทำให้ไม่สามารถใช้งานได้หลายๆครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับ เราจะมาดูขนาดเล็กก่อนนะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็ก จะมี นี่นะครับ จะมี เอ่อ ผมจะวัดเป็นด้านๆนะครับ ด้านนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ถ้าด้านนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเซน แนว แนวยาวนี่นะครับ แนวยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เซน และค่ายาวทั้งตัวก็อยู่ที่ เอ่อ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ สี่สิบห้าจุดห้า ความสูงของมันนะครับ สูง อยู่ที่ประมาณ สาม เซนนะครับ แต่พอประกบกันแล้วอยู่ประมาณ สาม เซนครึ่งนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ บางตัวก็อาจจะเตี้ยหรือสูงต่างกันนิดหน่อยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับเริ่มแรกก็ ตรงนี้จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกเราเลื่อนตัวล็อก ออกก่อนนะครับ เลื่อนตัวล็อกออกปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเปิด เพื่อใส่อาหารที่เราจะต้องการปิ้งย่างนะครับ ด้านนี้ก็จะมีสันสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ สันฝั่งนี้ แล้วก็สันฝั่งนี้นะครับ พอเวลาเราปิดปุ๊บ ด้านบนก็จะมี เหมือนกันครับเป็นสันฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ มาครอบปิด ก็จะเท่ากับไม่มีทางออกเลยสักด้าน ทำให้เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็ปิด ล็อกตัวนี้ก่อน ล็อก เสร็จปุ๊บ เวลาเราใช้งานเราก็สามารถที่จะพลิกได้เลยโดยที่อาหารไม่หล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดต่อไปนะครับ เป็นขนาดกลางนะครับ ขนาดกลาง เราจะมาดูด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็เป็นแนวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซน เท่าๆกันนะครับ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ความยาวรวมนะครับ ของทั้งด้ามจับด้วยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เซนนะครับ ห้าสิบห้า เซน ความสูงตรงนี้จะอยู่ประมาณ สาม เซนกว่าๆนะครับ สาม เซนจะยังไม่ถึง สามจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ แนวนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ด้านนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซน ขยาวจนถึงด้ามก็อยู่ที่ หกสิบสอง เซนนะครับ หกสิบสอง เซน เหมือนกันหมดครับ การใช้งานแต่อยู่ที่ขนาด การใช้งานนะครับ ถ้าใครต้องการขนาดใหญ่ก็ต้องไซส์นี้ครับ สามารถที่จะใส่ปลา ใส่ปูได้หลายตัวนะครับ ให้ลองหาขนาดที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ลองเลือกดูนะครับ ครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ